หลังดังชั่วข้ามคืน พอร์ชวง Yes Indeed จ่อโดนฟ้องขอยกเลิกสัญญารับงานเอง กลายเป็นเรื่องราวฟ้องร้อง สำหรับพอร์ช นรากร อิสรวรางกูล นักร้องนำวงดนตรีวัยรุ่นเปิดหมวกที่ดังในชั่วข้ามคืนอย่างวง Yes Indeed จ่อโดนฟ้อง หลังจากผู้ปกครองเข้ามาเจรจาขอยกเลิกสัญญากลางคัน หลังเซ็นมากว่าหนึ่งปี และรับงานโดยไม่แจ้งทางต้นสังกัด โดยเพจเด็กกีตาร์แม็กเผยข้อมูลกับทางต้นสังกัดได้ความว่า ก่อนหน้านี้ทางผู้ปกครองของพอร์ช นรากร อิสรวรางกูล ได้เข้ามาขอเซ็นสัญญากับทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment เพื่อที่จะเป็นศิลปิน และขออนุญาตเล่นเปิดหมวกหารายได้ควบคู่ไปด้วย ซึ่งทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ยินยอมให้ เนื่องจากเป็นการหารายได้ของตัวพอร์ชเอง โดยไม่มีการเข้าไปยุ่งในส่วนนี้ แต่อย่างใดนอกจากนี้ทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ได้มีการสร้างคอนเทนต์ของพอร์ชร่วมกับศิลปินคนอื่นๆ มาโดยตลอดพร้อมเตรียมแผนออกซิงเกิลเดี่ยว และมีการดำเนินงานไปแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ โดยมีแผนที่จะปล่อยในเดือนสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า แต่ทางพอร์ชที่ไปเล่นเปิดหมวกและมีกระแสในโซเชียล ช่วงต้นเดือนมิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ผ่านมา ทำให้ผู้ปกครองของพอร์ช ติดต่อขอยกเลิกสัญญา และได้เข้ามาพูดคุยกับทีมผู้บริหาร อี เอ็กซ์ พี Entertainment โดยการเจรจาณวันที่ ยี่สิบเอ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จบลงด้วยการที่ทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ให้พอร์ชได้ทำงานกับวง Yes Indeed ได้ แต่ต้องแจ้งเรื่องงานและคิวงานให้ทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ทราบ เพราะยังมีแผนงานออกซิงเกิลเดี่ยวของพอร์ชที่ทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ได้ดำเนินการไปแล้ว ซึ่งวันต่อมาทางผู้ปกครองได้ติดต่อขอเข้ามาคุยกับผู้บริหารอีกครั้ง ในวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบห้า โดยมีวัตถุประสงค์ที่จะขอยกเลิกสัญญา ทั้งนี้ทาง อี เอ็กซ์ พี Entertainment ยังยืนยันเช่นเดิม เนื่องจากได้มีการทำงานในส่วนต่างๆมาโดยตลอด และไม่อยากให้เกิดการฟ้องร้องเกิดขึ้น ซึ่งผู้ปกครองของพอร์ชยังคงเพิกเฉยจงใจทำผิดสัญญายังรับงานจ้างเองโดยไม่แจ้งให้ทางต้นสังกัดทราบ บีบให้ทางบริษัทจำต้องดำเนินการตามกฎหมาย ขอบคุณสำหรับการรับชมหากชอบข่าวของเรา อย่าลืมกดถูกใจและกดติดตาม เพื่อไม่ให้พลาดข่าวสารใหม่ๆที่จะมีการอัปเดตในทุกๆวัน ขอบคุณมากครับ